นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมโนปุพพังคมาธัมมามโนเสฏฐามโนมยา มรสาเจประสันเนนะภาสติวากโรติวาตะโตนังสุขมันเวติฉายาวนุปายินีติ ขอกราบคารวะพระเถรานุเถระ แล้วก็กราบคารวะเจ้าอาวาสนะพระครูนิเวศวรกิจ ซึ่งเป็นประธานสงฆ์ในการจัดงานอยู่ปริวาสกรรมของวัดทับกิจเหนือ แล้วก็ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ได้เดินทางมาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรมกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนากับพระคุณเจ้าทั้งหลาย ที่ได้เดินทางมา อยู่ปริวาสกรรมวัดทับกิจเหนือ เป็นวัดที่สถานที่ไม่กว้างขวางนักแต่แต่พระมากันเยอะโยม ถ้ามากถ้าที่กว้างอันนี้คงจะมามากกว่านี้นะ แล้วก็ไม่ใช่พระธรรมดาเลยนะพระเถระผู้ใหญ่ มากันเป็นจำนวนมาก เป็นที่น่าปลื้มใจ เป็นที่น่าอนุโมทนา เพราะพระคุณเจ้าท่านทำหน้าที่ของท่านโยม การอยู่ปริวาสจะเป็นกิจวัตรอย่างหนึ่งของพระสงฆ์ ในกิจวัตรสิบประการ ข้อสำคัญก็คือท่านมีจิตใจปรารถนาดีต่อญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เพราะเมื่อท่านชำระศีลให้บริสุทธิ์ชำระจิตให้บริสุทธิ์ทำจิตใจของท่านให้ผ่องใสแล้ว โยมทำบุญกับท่าน ก็ได้บุญมากโยม มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ เพราะว่าถ้าพระมีศีลดีประพฤติดีปฏิบัติชอบ โยมทำบุญทำกุศลด้วยก็ได้บุญมากได้อานิสงส์ยิ่งใหญ่ งั้นก็ต้องขออนุโมทนา นึกถึงหลวงพ่อองค์หนึ่ง ท่านเดินเดินบิณฑบาตกับเณร ท่านเณร เณรตั้งใจจะเป็นพระพุทธเจ้า ในแวบหนึ่งของ ของความรู้สึกว่าอยากเป็นพระพุทธเจ้า หลวงพ่อก็เลยบอกเณร เณรมาเดินข้างหน้า ให้เณรมาอยู่ข้างหน้า เพราะเณรตั้งใจเจตนาจะเป็นพุทธเจ้าเป็นเจตนาที่ยิ่งใหญ่ แต่พอเณร เดินไปเดินไปก็คิดเรื่อยเปื่อยไปบอกให้เณรมาเดินข้างหลัง เพราะว่า ความรู้สึกเปลี่ยนไปแล้ว แต่พระคุณเจ้าทั้งหลายก็มีศรัทธาที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมชำระศีลทั้งตนให้บริสุทธิ์ เพื่อความเจริญงอกงามในพระศาสนา เป็นที่ศรัทธาของประชาชน งานเป็นบุญของโยม เพียงแต่โยมมาเห็นพระสงฆ์เป็นจำนวนมาก ได้สวดมนต์ไหว้พระพร้อมเพรียงกัน ประพฤติปฏิบัติพร้อมเพรียงกัน ฟังเทศน์ฟังธรรมด้วยกัน โยมก็มีความสุขใจแล้ว นึกถึงสมัยครั้งพุทธกาล ที่ศาสนาเราดำรงคงมาถึงปัจจุบัน เพียงแต่ <coughs> พระสารีบุตร ที่ท่านยังเป็นคฤหัสถ์ เห็นพระอัสสชิ พระในปัจจวัคคีย์ทั้งห้าเพิ่งบวชไม่นาน แต่ว่ามีอาการสำรวมเดินบิณฑบาตด้วยความสำรวม มีสติสัมปชัญญะท่านก็เกิดศรัทธา เพียงแต่เห็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทำให้ท่านเกิดศรัทธา อยากจะสนทนาด้วยอยากจะฟังธรรม เข้าไปหา ก็ถามว่า ท่านเป็นลูกศิษย์ของใคร ใครเป็นอาจารย์ของท่าน ท่านก็บอกว่าท่านเพิ่งบวชใหม่ เป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนว่ายังไง สอนว่าสิ่งทั้งหลายเกิดจากเหตุ เมื่อจะดับก็ต้องดับที่เหตุแห่งธรรมนั้น ตัดง่ายๆแค่เนี้ยคนมีปัญญาได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันเลยขอบวช นี่เป็นที่มา ดังนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้มาเห็นพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายพร้อมเพรียงกัน สวดมนต์ไหว้พระเจริญกรรมฐาน เพื่อทำให้โยมมีศรัทธาในพระศาสนาอยากจะประพฤติปฏิบัติตามบ้าง แล้วก็ต้องขออนุโมทนา กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้มารักษาศีลอุโบสถหรือศีลแปด แล้วก็ประพฤติปฏิบัติธรรม เพราะโยมได้มา แสวงหา ทรัพย์ของพระเจ้าจักรพรรดินะพระเจ้าจักรพรรดินะ เพราะพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย ก่อนจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิได้ ต้องรักษาศีลอุโบสถหรือศีลแปดเหมือนที่โยมรักษา เมื่อรักษาศีลแปดแล้ว ก็จะเห็นความอัศจรรย์ ที่ว่ามีจักรแก้วลอยมา ท่านเห็นจักรแก้วลอยมาก็รู้ว่าตัวเองจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ งานการรักษาศีลแปดนี่ไม่ใช่ธรรมดานะไม่ใช่ศีลธรรมดา ศีลของ ของพระเจ้าจักรพรรดิที่จะทำให้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ งั้นอาตมาจึงไม่สงสัยเมื่อก่อนสงสัยเหมือนกันนะโยม สงสัยว่าเอ๊ะทำไมผู้ชายเราเนี่ย ก่อนจะรวยต้องมีเมียซะก่อน <laughs> นะแต่ยังไม่มีเมียเนี่ยรวยยากโยมไหม ไม่มีคนเก็บเงินให้ไงก็ไม่รู้ <laughs> ต้องมีภรรยาซะก่อน อ๋อเพราะเพราะช่วงผู้หญิงก็มีสมบัติพระเจ้าจักรพรรดิ <laughs> งั้นวันนี้ก็เลยขออนุโมทนากับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ก็ไม่มีอะไรมากครับมาเยี่ยมเยียนกัน วันนี้ก็เห็นพระครูนิเวศบวรกิจท่านว่าที่แรกท่านบอกว่าใจมาหลังขึ้นมานัด แต่วันนี้ก็วันขึ้นมานัด พระกำลังขึ้นมานัดในเหนื่อยแต่ท่านก็อนุญาตให้อาตมาแสดงธรรมก่อนเพื่อจะได้กลับวัดไม่ไม่ดึกนะไม่ดึกมากไม่ค่ำมาก ก็เลยอยากจะขอกล่าวเล็กๆน้อยๆว่าที่เราท่านทั้งหลายได้มา ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมณวัดทับกิจเหนือ พร้อมทั้งญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย อาตมาก็ได้เคยปฏิบัติมาแล้ว ก็คิดว่า <coughs> ไม่ต้องสงสัยโยมไม่ต้องสงสัย ปฏิบัติไปเถอะโยม สมถะวิปัสสนา ถ้าถึงที่สุดแล้วคือความไม่มีตัวเหมือนกัน เราจะเริญกรรมฐานจะให้ใจเข้ารู้ให้ใจออกรู้ให้ใจเข้าพุทธใจออกโธสัมมาอรหัง ยุบหนอพองหนอ ทำไปถึงที่สุดแล้ว ความรู้สึกตัวเราจะหายไป แต่สมถกรรมฐานคือหายหายไปโดยที่เราไม่รู้ไม่รู้ว่าตัวเราหายไปยังไง แล้วมันสบายที่สุด มันมีความสุขที่สุด บางทีเราก็หลงว่าเราสำเร็จเหมือนกัน ก็เรียกว่าละได้ โดยอารมณ์ที่เรากำหนด กำหนดอารมณ์อารมณ์อารมณ์ให้เป็นอารมณ์เดียว แล้วเราก็ปล่อยวางอารมณ์อื่นออกไป แต่ว่าถ้าจะเราละได้โดยวิปัสสนา ก็ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสสอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้ารูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเป็นทุกข์พระเจ้าค่ะสิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ควรหรือจะยึดถือสิ่งนั้นว่าเป็นเราเป็นของเราเป็นตัวเป็นตนของเรา พิจารณาบ่อยๆ จนกระทั่งปล่อยวางได้เอง เมื่อปองปล่อยวางได้ความรู้สึกว่าตัวเราก็ไม่มี เมื่อตัวเราไม่มี ความโลภความโกรธความหลงมันก็ไม่มีไปด้วย เพราะมันไม่มีตัวจะโลภไปทำอะไร ไม่มีตัวจะไปโกรธใคร ไม่มีตัวจะไปหลงเอาอะไร นั่นก็เพียงขอฝากเป็นข้อคิดไว้เล็กๆน้อยๆทำไปครับทำไปปฏิบัติไปให้เต็มที่เลย เพียงแต่เราทำกรรมฐานใหม่ๆ กำหนดลมหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ทำทำนิวรณ์ห้าให้ระงับ กามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉา นิวรณ์ห้าระงับใจเราก็มีความผ่องใสแล้วมีความสงบแล้ว อยากได้อะไรก็ได้ เนี่ยที่พระเดชพระคุณพระครูนิเวศบวรกิจนะ สร้างอะไรก็สำเร็จสร้างโบสถ์ก็จะสำเร็จอีกแล้ว ก็เพราะว่าท่าน ปฏิบัติดีโยม เพียงแค่ทำกรรมฐานเนี่ยทำให้นิวรณ์ห้ามันระงับ ไม่มีเครื่องกั้น จิตเราสงบผ่องใสอยากได้อะไรก็ได้โยมอยากมีอะไรก็มีอยากเป็นอะไรก็เป็น เพราะว่ามันเกิดขึ้นจากจิตของเราก่อน งั้นก็ขออนุโมทนากับพระคุณเจ้าทุกรูปนะที่ได้เดินทางมาเสียสละ เสียสละมาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมณวัดทับกิจเหนือ ถือว่าเราท่านทั้งหลาย มีความรักในพระศาสนา มีความรักกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอยากให้ญาติโยมได้บุญมากๆ อยากให้โยมได้อานิสงส์เยอะๆ ขนาดคึกฤทธิ์ปราโมทย์ นิมนต์พระไปทำบุญ เขาบอกขอสองอย่างเอง หนึ่งขอให้ฉันมากๆ สองขอสองขอให้สวดมนต์ดังๆ ได้ยินเสียงสวดมนต์แล้วมันชื่นใจ งั้นเราท่านทั้งหลายที่มาอยู่รวมกันเยอะๆได้มาสวดมนต์ไหว้พระ ทำให้วัดทับกิจเหนือมีสีสัน ทำให้กิจวัดทับกิจเหนือมีบุญบารมีเพิ่มขึ้นมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่เพิ่มขึ้น เมื่อกี้หลวงพ่อ หลวงพ่อทองพูนนะท่านบอกว่านึกถึงหลวงพ่อเอื้อน อาตมาก็เลย นึกถึงท่านก็เลยอยากจะฝากธรรมะ ของหลวงพ่อ ไว้ให้พระคุณเจ้าโดยเฉพาะพระใหม่ๆ เพราะว่าท่านพูดไว้น่าฟัง น่าฟัง แล้วที่อาตมากล่าวไว้ตอนต้นว่า ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเนี่ย มีสมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิ งั้นโยมก็ต้องรักษาสมบัติให้ดี ที่ท่านพูดไว้ <coughs> ก็พระคุณเจ้า เอาไปเทศได้เอาไปสอนได้ ตอนเจ้าบ่าวเจ้าสาว ท่านบอกว่ารักรักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมีย รักเมียต้องส่งเสียอย่าให้เมียต้องสงสัย รักเมียต้องใจเดียวอย่าไปเที่ยวรักเมียใคร รักเมียต้องเข้าใจถึงยังไงเธอก็เมีย รักเมียต้องอย่าเมาเมียจะเหงาเราจะเสีย รักเมียต้องอย่าเพลียคนรักเมียต้องแข็งแรง รักเมียต้องฟังเมียเพราะว่าเมียไม่ฟังใคร เกิดชาติหน้ามีชั้นใดโปรดจำไว้อย่ามีเมีย ฟังลุงก็จำไว้นะ จำไว้อย่ามีเมีย ก็บวชไปเรื่อยๆครับบวชไปดีที่สุดเลยเพราะพ่อเอื้อนเขาบอกว่าบวชในดีดีดีนะบวชในดีที่สุดเลย ก็ได้นำมาฝากเล็กๆน้อยๆ ไม่ใช่ว่า จะไม่อยากให้ท่านสึกทั้งหมดหรอกโยม แต่ว่าเอาเหลือๆไว้บ้างโยม เหลือๆไว้ รักษาพระศาสนาบ้าง แล้วที่กล่าวมาในเบื้องต้นก็คือว่าการภาวนาเนี่ย ขอให้เราเน้นในการภาวนาแม้แต่เราจะอยู่เป็นพระ มีภาระหน้าที่เยอะเดี๋ยวนี้ก็ให้พระทำงานเยอะโยม สมัยก่อนเขาบวชนะบวชเพื่อบวชเพื่อ ปลดปล่อยภาระ หมายความให้มีเวลาให้มีเวลา ทำกรรมฐานเยอะๆปล่อยวางเยอะๆเดี๋ยวนี้ก็หางานให้พระทำเยอะๆ ก็เลยพระก็เลยหาอยู่ยากโยมหาอยู่ยาก ก็เลยฝากเป็นข้อคิดไว้เพราะผมเคยไปปฏิบัติมาแล้ว ที่เคยเล่าให้ฟังปีก่อนก็เล่าให้ฟังแล้ว ว่าการพิจารณาเนี่ยผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก ร่างกายเราประกอบด้วยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ เรายืมเข้ามาใช้ชั่วคราว เราพิจารณาไปพิจารณาไปก็ปล่อยวางไปเรื่อยๆดินก็ไปสู่ดินน้ำก็ไปสู่น้ำลมก็ไปสู่ลมไฟก็ไปสู่ไฟ เมื่อเราพิจารณาไปบ่อยๆความรู้สึกว่าตัวเราจะหายไป ใหม่ๆก็อาจจะไม่หาย แต่ต้องพิจารณาบ่อยๆจนกระทั่งมันปล่อยวางได้เองนะ มีคนถามว่าจะพิจารณายังไงเอาก็พิจารณาธรรมดา อาตมาก็เลยนึกถึงหนังจีนนะ หนังจีนเจ้าแม่กวนอิม อยากจะได้น้ำทิพย์ไปช่วยโปรดสัตว์ รักษาคนให้หายจากโรค ก็สวดมนต์ธรรมดาสวดมนต์นั่งกรรมฐานอธิษฐานขอให้น้ำนี่เป็นน้ำทิพย์ น้ำก็ไม่เกิดในคนโทสักที จนกระทั่งเด็กวัดที่ว่าแอบเอาน้ำธรรมดาใส่ไป แอบเอาน้ำธรรมดาใส่ไปแต่ว่าพอเจ้าแม่กวนอิมกวนอิมเอาไปพรมกลายเป็นน้ำทิพย์ ช่วยเหลือคนทั้งหลายได้หายจากโรคภัยไข้เจ็บเขาก็ใจสอน เหมือนกับเราภาวนา คือพิจารณาธรรมดาก่อนพิจารณาผมขนเล็บขนหนังเนื้อเอ็นกระดูก ธาตุดินก็ไปสู่ดินธาตุน้ำก็ไปสู่น้ำธาตุลมก็ไปสู่ลมธาตุไฟก็ไปสู่ไฟ อากาศก็ไปสู่อากาศร่างกายสังขารเราก็ไม่มี มีแต่ดินน้ำลมไฟอากาศ แม้แต่เวทนา ความรู้สึกสุขทุกข์ เกิดแล้วเดี๋ยวเขาก็ดับไปสุขเกิดแล้วก็ดับทุกข์เกิดแล้วก็ดับ เฉยๆเกิดแล้วก็ดับมันก็เป็นเพียงเวทนา สัญญาก็เหมือนกันสัญญาคือความจำได้หมายรู้เดี๋ยวจำได้บ้างเดี๋ยวจำไม่ได้บ้าง สังขารความคิดนึกตึกตองของเราปรุงแต่งไปเรื่อย วิญญาณความรับรู้อารมณ์ทางตาทางตาบ้างเรียกว่าจักขุวิญญาณทางหูบ้างโสตวิญญาณทางจมูกบ้าง ฆานวิญญาณทางลิ้นบ้างชิวหาวิญญาณทางกายบ้างกายวิญญาณทางใจเรียกว่ามโนวิญญาณ เรา เรารับรู้อารมณ์เราก็ปล่อยวางไป เรียกว่าขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เป็นของของโลก เราเกิดมาก็ยืมใช้เขาใช้ใช้ชั่วคราว เมื่อเราสามารถพิจารณาจนไม่มีตัวเนี่ยความรู้สึกว่าใจเราจะเบาที่สุดนะจะเบาที่สุดจะเป็นมีความสุขที่สุด และเราจะไม่ทุกข์อะไรอีกต่อไป อยากจะฝากโยมไว้นะที่นอนไม่หลับนะโยม ห่วงนั่นห่วงนี่นึกนั่นนึกนี่ลองพิจารณาอย่างเงี้ยโยม ว่าทุกอย่างเป็นของโลก เรายืมเข้ามาใช้ชั่วคราว วันหนึ่งเราต้องคืนเข้าไป แล้วโยมจะนอนหลับสบายที่สุดเลย เพราะมันไม่มีอะไรเป็นตัวเรามันไม่มีอะไรเป็นของเรา หลวงพ่อต้อง ทูลท่านไปอยู่กับหลวงพ่อพ่อพุทธทาสหลวงพ่อพุทธทาสแก้ แก้ไขใจของคนที่ยึดมั่นถือมั่นในสมบัติจนกระทั่งว่าเป็นบ้า ท่านได้เดินรอบๆเขาแล้วก็ เป็นคนจีนท่านก็เลยบอกว่าไม่มีอะไรเป็นของอ้วไม่มีอะไรเป็นของอ้ว <laughs> ให้ทำใจว่าทุกอย่างที่มันสูญเสียไปแล้วไม่มีอะไรเป็นของเรา ก็หายจากอาการเจ็บป่วยได้ หายจากความทุกข์ความเดือดร้อนได้ อย่างที่อาตมากล่าวเล็กๆน้อยๆคือว่าแต่ต้องทำบ่อยๆทำจนกระทั่งว่า มันเกิดขึ้นเองโดยที่เราไม่ต้องคิดนะจิตมันจะว่าง มันจะวางสิ่งของทั้งหลายไว้ในโลกเมื่อเราวางได้จริงๆก็เหมือนกับ เราคืนเราคืนขันธ์ห้าให้แก่โลกเข้าไป เมื่อเราคืนได้จริงๆเราก็ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดแต่ที่เรากลับมาเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย เพราะว่าเราคืนเขาไม่หมด ยังยึดไอ้นนก็ของเราไอ้นี่ก็ของเรา ไอ้นั่นก็ตัวตนของเรา งั้นวันนี้ก็ได้ขออนุโมทนากับพระเดชพระคุณเจ้าทุกรูปนะ ที่ได้สละวัดวาอารามออกมาประพฤติปฏิบัติธรรมได้ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอท่าตะโก เขาบอกว่ามาอยู่ปริวาสเนี่ยดีเหมือนกันนะ ดียังไงหลวงพ่อ อ้าวจะได้ลืมวัดมั้ง ไม่งั้นก็อยู่กับวัดนั่นนะใจก็อยู่กับวัดผูกพันอยู่กับวัด ทิ้งวัดไม่ได้ลืมวัดไม่ได้ใจก็ไม่มีความสงบไม่มีความผ่องใส แต่ว่าเราออกมาได้เนี่ยมันบุญที่สุดอะ ไม่ใช่ว่าใจทิ้งไปเลยนะแต่ว่าขณะหนึ่งชั่ว เก้าวันเก้าคืนเนี่ยเรามาอยู่ปริวาสทำใจให้มันผ่องใสที่สุด ทำใจให้มันว่างที่สุด ทำใจให้มันดีที่สุด แล้วเราก็จะมีความสุขที่สุด ดังที่กระผมได้กล่าวพุทธภาษิตว่ามโนปุพังขมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยา สิ่งทั้งหลายมีใจมีใจเป็นใหญ่มีใจประเสริฐสำเร็จแล้วโดยใจ เมื่อใจดีแล้วย่อมพูดดีย่อมคิดดีย่อมทำดีเมื่อพูดดีคิดดีทำดีแล้วความสุขทั้งหลายย่อมติดตามบุคคลผู้นั้นไปเหมือนกับเงาตามตนฉะนั้น งั้นวันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนทักทาย ก็ขออำนวยอวยพร ให้ทุกท่านทุกองค์นะ ที่ได้เดินทางมาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมณวัดทับกฤชเหนือ ให้มีจิตใจผ่องใส เป็นพระเถระผู้ใหญ่สืบต่อไปในวันข้างหน้า เพราะพระที่ดังๆ ก่อนจะจบฝากไว้เล็กน้อย พระดังๆที่ เราคิดว่าเอ๊ะท่านก็ไม่ได้ปฏิบัติอะไรมากมายทำไมคนจึงเลื่อมใสนักหนา อย่างหลวงพ่อขอมเนี่ย สร้างอะไรใหญ่โตคนก็เอาเงินไปให้มากมาย เมื่อก่อนคุยกับหลวงพ่อเอื้อนหลวงพ่อเอื้อนบอกพระผู้ใหญ่ก็ไม่เห็นท่านทำอะไรมาก พอไปอ่านประวัติจึงรู้ว่าโอ้ท่านไปปฏิบัติมาก่อน เหมือนที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย ก่อนที่ท่านจะดังเนี่ยท่านต้องไปปฏิบัติมาก่อนหลวงพ่อจ้อยเนี่ย เคยไปปฏิบัติกรรมฐานวัดมหาธาตุนะไม่ใช่ธรรมดาเคยไปศึกษาธรรมะมาแล้ว หลวงพ่อขอม ที่ท่านสร้างอะไรใหญ่โต ฝากเป็นข้อคิดสำหรับพระหนุ่มๆจะจะไปเห็นหลวงพ่อทำงานเนี่ยหลวงพ่อองค์นี้ไม่เห็นทำอะไรไม่เห็นปฏิบัติอะไร ท่านบอกว่าที่ท่านทำงานเนี่ย เพื่อจะทำให้จิตมันอยู่กับงานไม่ฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่น แล้วเมื่อท่านทำงานเนี่ยญาติโยมก็ สนใจนะสนใจเลื่อมใส ขนาดเอาลูกสาวมาถวายนะ ฝากพระหนุ่มๆไว้หน่อย ไม่ต้องไปท่องนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูแล้วจะเกิดเมตตาก็ขยันเข้าไว้ ขยันสวดมนต์ขยัน ทำวัด เจ้าวาดทำอะไรก็ช่วย ช่วยเหลืออย่างดีก็เรียกว่ามีเมตตาอยู่ในตัว หลวงพ่อขอมท่านเล่าประวัติของท่านว่าท่านขึ้นไปมุงหลังคาบนโบสถ์หลังคาโบสถ์ โยมเอาลูกสาวมาถวายเลย เขาบอกโยมมาไงล่ะ เอาลูกสาวมาถวาย โอ้อาตมาเป็นพระ โยมจะมาถวายทำไมล่ะโอ้อยากได้ พระขยัน <laughs> อยากได้ลูกเขยขยัน คนขี้เกียจไม่อยากได้ <laughs> งั้นก็ฝากเป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะ งั้นก็ขอสรุปพระธรรมเทศนาว่าพระเดชพระคุณพระครูนิเวศบวรกิจ ท่านได้เสียสละจัดงานอยู่ปริวาสกรรม ให้เราท่านทั้งหลายได้มาชำระศีลให้บริสุทธิ์ชำระจิตให้บริสุทธิ์ แล้วก็มาเสริมสร้างปัญญา นับว่าท่านได้เสียสละสร้างคุณงามความดีไว้ในพระศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ก็ขอให้ท่านมีความเจริญในธรรมขอให้วัดทับกฤชเหนือมีความเจริญรุ่งเรือง พร้อมกันนั้นท่านทั้งหลายที่ได้เดินทางมา ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมก็ขอให้ตั้งใจครับตั้งใจทำให้ดีที่สุด อย่าไปนึกว่าแค่เจ็ดวันที่ห้าเก้าวัน เดี๋ยวเราก็กลับวัด มันไม่แน่ แค่อาจจะวันเดียวสองวันอาจจะได้บรรลุมรรคผลเป็นพระอริยบุคคลในพระศาสนาได้ เพียงแต่เราตั้งใจนะตั้งใจตั้งใจประพฤติปฏิบัติเดินจงกรมนั่งกรรมฐาน ฟังเทศน์ฟังธรรมสวดมนต์ไหว้พระมันแค่เสี้ยววินาทีเดียวนะ ที่เราจะรู้ธรรม แต่ที่เราฟังไว้เนี่ยเราปฏิบัติไปเนี่ยมันเป็นการสร้างบารมี พอบารมีเราเต็มที่แล้วมันนิดเดียวนิดเดียวที่เราจะบรรลุธรรมที่เราจะรู้ รู้ธรรมเห็นธรรม งั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนาขอบใจไว้ส่วนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็ขอให้มีความสุขกายสบายใจขอให้โยมมีความ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพานจงทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้